บางครั้งเราอยากให้ลูกดี แต่ลืมย้อนดูว่าตัวเราเคยดีให้เขาเห็นหรือยัง เราคาดหวังว่าอยากจะให้เขาละหมาด แต่ตัวเราเองยังละเลย เราบอกเขาให้พูดดีๆ แต่ตัวเรากลับใช้คำพูดที่ทำร้ายกันทุกวัน ในอิสลามการสอนลูกไม่ได้เริ่มที่ปาก แต่มันเริ่มที่ใจและการกระทำของพ่อแม่ ถ้าอยากให้ลูกศรัทธา เราต้องเป็นตัวอย่างของคนศรัทธาให้เขาเห็น อัลลอฮ์ตรัสว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธา จงรักษาตัวของพวกเจ้า และครอบครัวของพวกเจ้า ให้พ้นจากไฟนรก อัลลอฮ์ไม่เคยบอกให้เราสั่งแต่ให้เรารักษา และการรักษาต้องเริ่มจากตัวเองก่อน ถ้าอยากให้ลูกละหมาด ให้เขาเห็นเราละหมาดทุกวัน ถ้าอยากให้ลูกมีตักวา ให้เขาได้ยินคำว่าซุบฮานัลลอฮ์จากปากเราบ่อยๆ และถ้าอยากให้ลูกมีอีหม่าน ต้องทำให้บ้านเต็มไปด้วยแสงของอีหม่านก่อน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่เคยสอนลูกหลานด้วยความรุนแรง แต่สอนด้วยการเป็นแบบอย่าง ท่านนบีคือครูที่ดีที่สุด แต่ท่านไม่เคยตะโกนใส่ลูก ท่านไม่เคยตำหนิด้วยความรุนแรง ท่านแค่ใช้หัวใจที่เต็มไปด้วยอีหม่าน เป็นแบบอย่างให้พวกเขาเห็นทุกวัน หะดีษหนึ่งระบุว่า แท้จริงใครก็ตามที่ไม่มีเมตตาต่อผู้อื่น อัลลอฮ์จะไม่เมตตาต่อเขา เมตตาคือกุญแจสู่หัวใจลูก และแบบอย่างคือบทเรียนที่ลูกจะไม่มีวันลืม จุดสมดุลของพ่อแม่คือไม่ใช่การอยากให้ลูกเปลี่ยน แต่คือเปลี่ยนตัวเองให้เขาเห็นก่อน อัลลอฮ์ตรัสว่า แท้จริงอัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพกลุ่มชนใด จนกว่าพวกเขาจะเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในตัวของพวกเขาเอง และอย่าเอาความเปลี่ยนแปลงไปกดดันลูก แต่ให้เขาเห็นว่าเรากำลังเปลี่ยนเพื่อลูก และการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นจะเข้าสู่ใจเขาอย่างสง่างาม และบรรดาผู้ที่กล่าวว่า โอ้อัลลอฮ์ขอทรงโปรดประทานให้เรามีคู่ครองและลูกหลาน ที่เป็นความเย็นตาของหัวใจ และโปรดให้เราเป็นผู้นำแก่บรรดาผู้ยำเกรง อย่ารอให้เขาเปลี่ยน แต่จงเริ่มเปลี่ยนใจตัวของคุณก่อน ให้เขาเห็นว่าการศรัทธาคือความงดงาม และอัลลอฮ์จะทรงประทานผลลัพธ์ให้กับคุณค่ะ ในเวลาที่หัวใจของคุณอ่อนน้อมจริงๆ